มาเบิ่งกันบักม่วงหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ดกคักอีหลีเนาะพี่น้อง เนาะ นะคะ อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมหาชนกเนาะค่ะเนาะ นะคะ พันธุ์มหาชนกเนาะพี่น้อง ดกคักอีหลีพี่น้อง นะคะ เนาะก็ดอกกำลัง หน่วยกำลังอันนี้เลยเนาะคุณนะเนาะค่ะเนาะ เป็นพวงเลยเนาะพี่น้อง นะคะ บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะเนาะ นะคะ หลายอีหลีเนาะพี่น้องดกคักนะคะ คุณเนาะค่ะเนาะเป็นดอกอยู่ก็มีเนาะ ให้ Maewhan จะให้เบิ่งเนาะ นะคะ ดกแห้งเนาะค่ะเนาะ ดกคัก นะคะ อยู่หน้าบ้าน Maewhan เองเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะเบิ่งเด้อนะคะ แซงงามๆเลยนะคะ แซงเดียวเด้อพี่น้องนี่เนาะ นะคะท่วนดอก มันอยู่ปุ่มเดียวนี่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ดกขนาดเลยเนาะพี่น้อง มันอยู่ไก่มองอุดมสมบูรณ์แล้วมั้งเนาะพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งนะแต่ละพวงเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ นี่ค่ะ แต่ละพวงเนาะพี่น้องเบิ่งนะ นะคะ บ่รู้จะจับหมดบ่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า สุปีมันกระดกเนาะพี่น้องนี่เนาะเบิ่งนะ ปุ่มหนึ่งเนาะ คุณเนาะพี่น้องเบิ่งนะ มันย้อนออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องนอกเขตรั้วเนาะ นะคะ ดกขนาดเลยพี่น้องเนาะ ดกอีหลีนะคะ นี่เนาะคุณนะ อยู่ข้างในก็มีเนาะพี่น้องนี่นี่ใกล้ๆนี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นเกือบ10หน่วยพุ่นเนาะครับพี่น้องนี่อันนี้เนาะพวงเดียวนี่เนาะ นะคะคุณเนาะ นะคะข้างรั้วเนาะพี่น้อง ข้างนอกรั้วก็ได้เนาะดกคัก นะคะ อยู่หน้าบ้าน Maewhan เองเนาะค่ะเนาะ ดกคักขนาดเลยเนาะค่ะนี่กำลังหน่วยกำลังพอกินสมดีๆนี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ กำลังกินสมนี่เนาะ นะคะฝุ่นเนาะมึงเนี่ย นะคะดกคักเนาะค่ะพี่น้อง ดกอีหลีอีหลอเนาะ นะคะ เว้นจากการกินเนาะพี่น้อง นะคะ มาเบิ่งชมของสวยๆงามๆบ้างเนาะ พี่น้องเนาะ นะคะ นะพวงมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละพวงนี่เนาะดกขนาดเลยนะคะ มันอยู่ข้างถนนเนาะพี่น้องบ้าน Maewhan อยู่ข้างถนน นะคะ คุณเนาะนะ ดกขนาดเลยเนาะ พี่น้องเนาะ เนาะ ดกขนาดเลยเนาะค่ะถ้าจับเบิดนี่โอ้ยนะคะ งากองเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งนะ นะคะคุณนะ Maewhan ถ่ายให้เบิ่งข้างเทิงเนาะ นะคะ มันบังใบมันบังพร้อมเนาะค่ะพี่น้องก็สั่นก็สิเห็นหมดเนาะ นี่เนาะ เบิ่งแหน่นะคะ หน่วยกำลังเป็นตากินกับ แจ่วนี่เนาะพี่น้อง นะคะพุ่นน่ะเป็นพวงอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นพวงอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ไต่ห่มมันเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นะคะไต่ห่มมัน เบิ่งทางในบ้างเนาะค่ะมันแดดร้อนนะคะ เสียงรถเสียงลาหลายหลาย หน่วยกำลังกินเป็นตากินส้มนี่พอดีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นะคะ นี่เนาะ ห้อยอ่อนต้อนเอ็นแตนอยู่เนาะ เป็นปุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเนาะ พุ่นเนาะ ค่ะ ซ่อนปุ่มนี่เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะดกคักเนาะพี่น้องเนาะมีสุแซงเลยเนาะพี่น้อง นี่นะหน่วยใหญ่แล้วก็มีเนาะ นี่นะคะหน้าบ้าน Maewhan เนาะ ว่ามันดกขนาดนั้นค่ะ ดกขนาดเลยพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ นะคะ ดกขนาดเลยพี่น้อง นะคะ อันนี้มันย้อนออกไปข้างนอกเนาะ นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะมื้อนี้ปีนี้ดกขนาดเลยนะคะ นี่เนาะ นะคะ หน่วยมัน สะออนเนาะค่ะพี่น้องพู้นน่ะ ย่อยยับยางอยู่เนาะค่ะ พู้นเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อนะคะ ดกคักอีหลีเนาะ ขนาดเลี้ยวขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวขึ้นไปพุ่นเนาะ นะคะ หน้าบ้าน Maewhan เนาะพี่น้อง ดกขนาดเลย เสียงรถแล่นเนาะพี่น้อง รถแล่นคักแล่นแน่ พุ่นเนาะค่ะย่อยยับยางอยู่เนาะ นี่นะถนนเนาะค่ะเนาะ บ้าน Maewhan ติดถนนเนาะนี่ก็ต้นมันเนาะ นะคะเคียงหัวอยู่นี่เนาะมันน่ะย้อนออกไปเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกเลยนะคะ เอาแบบสบายตาเลยเนาะพี่น้อง นะคะ ดกอีหลี นะคะดกอีหลีนะคะปีนี้ นะคะ พุ่นเนาะ ย่อยเต็มอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหน่วยกำลังใหญ่เนาะพี่น้อง